สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ มาแล้วนะคะกับ Daily Wealth Podcast อัปเดตมุมมองการลงทุนรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน วันแห่งความหวังของใครหลายๆคน และ Daily Wealth Podcast เองก็ขอเป็นความหวังของเพื่อนๆนักลงทุนด้วยเช่นกันนะคะ เพราะวันนี้สิ่งที่เรามาฝากเนี่ยจัดเต็มทั้งการอัปเดตสิ่งที่น่าสนใจ อัปเดตดัชนีตลาดต่างๆ และ 5 กองทุนเด่นประจำสัปดาห์ด้วย เราขอพาเพื่อนๆไปรู้จักกับบริษัทอีคอมเมิร์ซน้องใหม่มาแรงกันก่อน นั่นก็คือพินตัวตัวนั่นเอง พินตัวตัวนะคะเพิ่งก่อตั้งในปี 2015 ใช้ระยะเวลาเพียง 3 ปีในการก้าวเข้าสู่ตลาดหุ้น NASDAQ ด้วยมูลค่าถึง 20,000 ล้านเหรียญ และใช้เวลาเพียง 5 ปีเท่านั้นในการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 ในตลาดอีคอมเมิร์ซของจีน ซึ่งกลยุทธ์ของเขาก็คือขายของถูกมากให้คนจนมากที่มีสัดส่วนถึง 65% ของประเทศจีน แต่นอกจากการขายของให้ถูกแล้ว อีกกลยุทธ์หนึ่งของพินตัวตัวก็คือ ขายของให้สนุกด้วย ทีนี้ถามว่าขายของให้ถูกและสนุกทำอย่างไร เขาบอกมาแบบนี้ค่ะ 1 นะคะ เขาจะใช้กลยุทธ์ Group Buy จะซื้อของให้ถูกก็ต้องซื้อจากร้านขายส่งใช่ไหมล่ะคะ กลยุทธ์ของพินตัวตัวก็เช่นกันถ้าหากว่าเราชวนเพื่อนมาซื้อร่วมกันได้เยอะๆนะคะ เราก็จะซื้อของได้ในราคาที่ถูกลง 2. เป็น social commerce อย่างแท้จริง พินตัวตัวนะคะ ถูก back up โดย Tencent ทำให้พินตัวตัวสามารถใช้งานร่วมกับ WeChat หรือ QQ ได้ ทีนี้ค่ะ เมื่อเขาเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มที่ใหญ่ ก็ทำให้เกิดเป็น social e-commerce ที่มีประสิทธิภาพ 3. ความสนุก พินตัวตัวนะคะ ใส่เกมเข้ามาด้วย เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเล่นเพื่อเอาคูปอง ของขวัญฟรี หรืออาจจะเป็นการสุ่มกาชาปองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลประกอบการของอีคอมเมิร์ซน้องใหม่มาแรงอย่างพินตัวตัวนั้น ในไตรมาสที่ 3 ก็ออกมาสะท้อนภาพรวมของธุรกิจที่ดีกว่าคาดมากๆเลยล่ะค่ะ ทำให้เราเห็นได้ว่าภายใต้สภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้น ยิ่งเร่งให้ชีวิตของผู้คนเข้าไปอยู่บนอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับบริษัทต่างๆ ที่จะสร้างและก็ย้ายจากแพลตฟอร์มแบบออฟไลน์ไปแบบออนไลน์มากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนักลงทุนสนใจในการลงทุนแบบอีคอมเมิร์ซนะคะ เราก็แนะนำให้เข้าสะสมได้ค่ะสำหรับกองทุน 1Gcom เพื่อเพิ่มโอกาสเพิ่มทางเลือกในการลงทุนค่ะ ทางฝั่งของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ ฝั่งอเมริกาส่งท้ายสัปดาห์ด้วยแรงซื้ออย่างหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ ปิดพุ่งแรงกว่า 300 จุด โดยปิดที่ระดับ 19,479 จุดนะคะ ขณะที่ S&P 500 ปิดที่ระดับ 3,585 จุด เพิ่มมา 48 จุด และ NASDAQ ค่ะ ปิดที่ระดับ 11,829 จุด เพิ่มมา 119 จุด ส่วนตลาดน้ำมันนะคะร่วงกว่า 2% ส่งผลให้ราคา NYMEX นะคะ ปิดหลุด 41 ดอลลาร์ โดยปิดที่ระดับ 40.13 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำค่ะ เพิ่มขึ้นกว่า 5 ดอลลาร์นะคะ โดยปิดที่ระดับ 1,886.20 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปขยับขึ้นเล็กน้อย โดยปิดที่ระดับ 385.18 จุดเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ เนื่องจากนักลงทุนค่ะยังคงขานรับความเชื่อมั่นเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีน และความหวังเกี่ยวกับภาวะการค้าโลกที่คาดว่าจะราบรื่นขึ้น ภายใต้การบริหารของนายโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา ทางฝั่งบ้านเราค่ะ หุ้นไทยนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ บ้านเราค่ะ ก็ปิดที่ระดับ 1,346.47 จุดนะคะ เพิ่มขึ้นมา 10 กว่าจุดค่ะ ปรับตัวขึ้นมาจากกลุ่ม Bank นะคะ จากการที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ Bank พาณิชย์สามารถที่จะจ่ายปันผลได้ หลังผล Stress Test ผ่านค่ะ และตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียก็เคลื่อนไหวทั้งในแดนบวกและก็แดนลบสลับกัน โดยที่เนเคอินะคะ ปิดที่ระดับ 25,385.87 จุด ลดลงมา100กว่าจุดค่ะ เนื่องจากนักลงทุนนะคะวิตกกังวลเกี่ยวกับยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พุ่งขึ้นทั่วโลกค่ะ ทางด้านของเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตกับฮั่งเส็งก็ปิดลบเล็กน้อย โดยที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะคะ ปิดที่ระดับ 3,310.10 จุด และฮั่งเส็งค่ะ ปิดที่ระดับ 26,156.86 จุด เนื่องจากนักลงทุนนะคะ กังวลกับข่าวที่คุณทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ลงนาม Executive Order เพื่อสั่งห้ามนักลงทุนในสหรัฐลงทุนในบริษัทจีน ที่รัฐบาลสหรัฐระบุว่าเป็นเจ้าของหรือถูกควบคุมโดยกองทัพจีนค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะ เรายังคงแนะนำการลงทุนในประเทศจีนเป็นหลัก จากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง และโอกาสในการเติบโตทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยกองทุนที่เราแนะนำนะคะ คือ KFA China ที่เน้นลงทุนในหลักทรัพย์ที่อ้างอิงจากอุปสงค์ภายในประเทศเป็นหลัก นอกจากนี้ในฝั่งเอเชียเรายังคงแนะนำให้เข้าลงทุนใน Principal APDI เนื่องจากพื้นฐานนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และอาจมีเงินทุนไหลเข้าจาก sentiment เชิงบวก ในส่วนของหุ้นกลุ่มเติบโตไวนะคะ ที่มีประเด็นในช่วงที่ผ่านมา จากในเรื่องของการหมุนกลุ่มเล่น การ rotate sector ของนักลงทุนค่ะ เรายังคงคาดว่าอาจจะได้รับผลกระทบนะคะในระยะสั้น แต่ก็เชื่อค่ะว่าปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งยังน่าจะทำให้หุ้นเติบโตดีขึ้นในต่อเนื่องนะคะ ในระยะข้างหน้า และอาศัยจังหวะที่หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยปรับฐานเข้าทำการทยอยสะสมได้ค่ะ โดยหุ้นในกลุ่มนี้นะคะ กองทุนกลุ่มนี้ก็คือ 1UGG นะคะ แล้วก็ Principal GOP ขณะที่กระแสของอีคอมเมิร์ซที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และยังคงมีความน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ สะท้อนมาจากยอดขายในเหตุการณ์ 11 เดือน 11 ที่ผ่านมา และผลประกอบการของอีคอมเมิร์ซน้องใหม่อย่างพินตัวตั๋วที่เราได้รายงานไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ ว่าออกมาดีกว่าคาดมากๆเลย เรายังคงแนะนำนะคะ ให้ทยอยสะสมในกองทุน 1GCOM เพื่อเพิ่มทางเลือกในการลงทุนค่ะ โดยสรุปนะคะ 5 กองทุนเด่นประจำสัปดาห์นี้ก็ได้แก่ KFA China และ Principal APDI สำหรับการลงทุนในจีนและฝั่งเอเชีย ที่มีแนวโน้มได้รับผลดีจากวัคซีน และในเรื่องของเงินทุนไหลเข้าค่ะ Principal GOP และ 1UGG สำหรับการทยอยเข้าสะสมในหุ้นกลุ่มเติบโตที่ปรับฐานลงมา และ 1GCOM สำหรับการเติบโตของธุรกิจ e-commerce ในระยะข้างหน้า และนี่คือทั้งหมดของ Daily Wealth Podcast ประจำวันนี้ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ